ใช่เนาะ อ่ะพี่ซีครับกับ Black Knight วันนี้ครับ
ครับก็
ตัว
เป็นเกียรติมากก่อนอื่นเลยต้องบอกเป็นเกียรติมากเป็นการร่วมงานกับทาง Netflix ครั้งแรกครับผมแล้วก็เขาได้เชิญมาในงานของ Join Black Knight รู้สึก สนุกครับผมแล้วก็เป็นเป็นซีรีส์ที่คิดว่าเชื่อว่าทุกคนรอมานานเพราะว่าเป็นการกลับมาแบบเต็มรูปแบบของคิมอูบินครับผมและซึ่งนักแสดงเราก็รู้สึกประทับใจอยู่แล้วเพราะเขามีความเท่ความ cool เพราะเราติดตามเขาตั้งแต่สมัย The Air
เย่
ใช่เป็น เอฟ ซี เลยครับผม
เห็น teaser แล้วพี่ซียังไงบ้างครับผม
อยากเล่น
อืม
<laughs> เป็น teaser ที่รู้สึกว่าอยากเล่นมากแล้วก็เราตื่นเต้นเสมอกับภาพยนตร์ที่มีความแบบแฟนตาซีเอฟเฟกต์เยอะอะไรเงี้ยมันเรารู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนที่สูงมากแล้วก็มีความตื่นเต้นอะไรแบบหลายอย่างแล้วก็พล็อตเรื่องน่าสนใจมากในการที่พระเอกเป็นคนส่งของเนี่ยครับผมเป็นคนส่งของแล้วก็ได้ส่งแบบออกซิเจนแล้วมีการแบบ เป็นความเหลื่อมล้ำในในยุคสมัยอนาคตด้วยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆ
อืมอย่างตัวพี่ซีเองก็ชื่นชอบหนังอะไรแนวนี้
แอคชั่น
แอคชั่นอยู่แล้วเออ
ชอบยูนิฟอร์มชอบการยิงปืนแต่ยังไม่ได้มีโอกาสแบบได้เล่นขนาดนั้นครับเพราะว่าตอนแรกก็อาจจะใส่ชุดยูนิฟอร์มมาก็เลยเดี๋ยวใส่ชุดนี้มาก่อนละกัน
อืม แต่ที่จริงคือพี่ซีไม่ได้ใส่แฟนๆก็เรียกร้องอยากให้ใส่หน่อยเออ
เฮ้ยผมอยากใส่มากผมอยากใส่มากใช่
เออ ครับอืมอย่างกับ Netflix เองพี่ซีดูติดตามหนัง
โหเป็น เอฟ ซีเลยดีกว่าฮะ
เรื่องนี้เออครับผม
เป็น เอฟ ซี ของ Netflix เลยครับผมเพราะว่าเราก็ดูแบบว่าไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ภาพยนตร์ในนี้อยู่แล้วครับ
เออแต่เรื่องนี้ก็มีทั้งหมดตอน
มีทั้งหมดหกตอนแต่เมื่อกี้แอบถามทีมงานมาเขาบอกว่าหกตอนเนี่ยบอกเลยว่าแน่นแน่นอน
ครับ อืม
แน่นเอียดแบบสนุกแน่นอน
คือห้ามพลาดสักแม้แต่หนึ่งตอนเดียว
ไม่ไม่ควรพลาดนะฮะถ้าพลาดตอนนึงก็อาจจะไม่เข้าใจ
เออ อืม ให้พี่ซีฝากเชิญชวนหน่อยครับพรุ่งนี้เราจะได้ชมแล้ว
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม Black Knight นะครับผมก็จะได้ชมวันพรุ่งนี้วันที่สิบสองพฤษภาคมเวลาบ่ายสองนะครับผมสตรีมมิ่งพร้อมกันก็สามารถดูรวดเดียวได้หกตอนเลยนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอน
อ่าวันนี้ฉายเดี่ยวพี่ซี
สายเดียวเหงาเหงา
หนู หนูไม่มาด้วยเหงาไหม
เหงาไหมเมื่อกี้คุยกับ แต่ข้างหลังว่าเหงา
ครับ
ใช่
เออ
แต่แต่หนูถ่ายภาพยนตร์ครับผมถ่ายดึกก็เลยแบบพักผ่อน
เออตอนนี้หนูคิดว่าทำอะไรอยู่ครับผม
ตอนนี้หนูคิดว่าน่าจะตอนนี้กี่โมงฮะ
ทุ่มทุ่มหนึ่งประมาณทุ่มพอดี
ตอนนี้ทุ่มหนึ่งน่าจะกิน
กินอยู่เออ
<laughs> เป็นมื้อเย็น
เออที่จริงที่จริงมันถ่ายหนักอะไรกันขนาดไหนแล้วครับตอนนี้สำหรับภาพยนตร์ของเรา
ตอนตอนนี้ดับแสงระวีใช่ไหมครับดับแสงระวีก็เร่งถ่ายอยู่ครับผมก็ทุกคนอาจจะได้ชมแบบเร็วกว่าที่ทุกคนคิดแน่นอนครับผมแต่ก็
ครับ
ส่วนใหญ่มันจะมีคิวไนเยอะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นแบบมีผีด้วยเป็น horror ด้วยก็จะมีซีนอะไรที่แบบ หลายซีนที่มันใช้เวลาหรือว่ายิ่งใหญ่แน่นอนก็รอติดตามกันทุกคนแบบแอบเห็น location แล้วอะไรเงี้ยก็เห็นเห็นคนแชร์มาอยู่ก็ ทุกคนตั้งใจมากครับผม
และ
ในส่วนของ ถ่ายได้เยอะยังคะ
ส่วนของซีไทย ได้เยอะยังยังไม่ยังไม่ถึงครึ่งทางครับผมยังไม่ถึงครึ่งทางแต่ได้ศาสตร์ใหม่มารู้สึกว่าภาพยนตร์ก็จะมีสิ่งที่ท้าทายเหมือนกันแต่ก็รู้สึกว่ายากอยู่แต่ก็รู้สึกพยายามทำให้มันออกมาเต็มที่ที่สุดครับผม
อืม
แล้วก็รอดูกันเพราะว่าบอกเลยว่านักแสดงในเรื่องนี้มีแบบมากหน้าหลายตามากใช่รับรองว่าทุกคนต้องเซอร์ไพรส์บางคนแน่นอนแต่บางคนก็แบบแอบรู้มาแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
รวดเร็วมาก
อืม
บรรยากาศเป็นไงแบบว่าเราต้องมาเล่นโอ้โหมากฝีมือแล้วมันเป็นภาพยนตร์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ซี
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นกดดันเกรงเหมือนเดิมครับผมเวลาที่ได้เข้ากับนักแสดงที่ มากหน้าหลายตาแล้วก็เป็นนักแสดงที่มีฝีมืออยู่แล้วแต่ก็ต้องแบบทำให้เต็มที่ครับผมอย่ากดดันตัวเองเวลาเรากดดันตัวเองมันจะทำให้เรารู้สึกแบบทำออกมาไม่เต็มที่
อืม
มันยากไหมมันต้องปรับตัวมากน้อยยังไงกับการถ่ายซีรีส์อะ
มากไหมสส่วนตัวของซีมากพอสมควรครับผมเรารู้สึกว่า เวลาซีรีส์หรือละครมันอยู่ในจอ จอที่มันมีไซส์เล็กใช่ไหมฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษฮะ แต่ภาพยนตร์มันจะเป็นแบบว่าจอใหญ่อะไรเงี้ยอารมณ์ทุกอย่างมันจะชัดมาก
อืม
บางทีตอนที่เราแสดง แบบว่าเราต้องมองแบบตาเดียวบ้างเพราะว่าถ้าตาล็อกแรกในภาพยนตร์ในจอใหญ่มันจะดูแบบ หงุดหงิดอะไรเงี้ยครับผมก็ หลายอย่างอยู่ฮะก็ได้ศาสตร์ใหม่หลายอย่างอยู่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่
จากจากที่ไป fitting แล้วเวิร์กช็อปแล้วจนไปถ่ายจริงที่ซีโอเคสำหรับเราตอนนี้ เออ
สามกล้องฮะ
อืม
เมื่อวานเมื่อวานก็สามกล้องโอเคไหมก็รู้สึกสนุกครับผมได้แบบร่วมงานแบบหลายทีมเลยไม่ผู้กำกับเองหรือว่าทีมสไตลิสต์เองหรือว่าทีมอะไรทุกอย่างใหม่เลยครับผม
อืม กับกับหนูก็คือได้ถ่ายแล้ว
ถ่ายเรียบร้อยครับถ่ายเรียบร้อย
อ๋อ เป็นยังไงบ้างครับมันโอเคไหมมันแบบ
โอเคไหม อืมมันก็มีกลิ่นอาย กลิ่นอายเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นอายตัวหนูกับตัวเฮียอยู่แล้วในตัวละครนะครับผมถามว่าสนุกไหมก็สนุกเหมือนเดิมแหละ
อืม
แต่ยังไม่เคยเข้ากับผีตอนนั้นน่าจะรู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากกว่านี้
คือมองตาก็คลิกรู้ใจกันเลยว่าต้องเล่นแบบนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไหม
สิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งส่วนตัวที่รู้สึกว่ายากคือการใช้ถ้อยคำถ้อยคำบางคำที่มันแบบว่ากำชับเพราะมันมีความพีเรียดอยู่ในตัวครับผมมองตารู้ใจไหม มันก็แล้วแต่ character ดีกว่า <laughs> ไม่ทำหน้า
หรือว่าปกติก็รู้กันอยู่แล้วแบบเออไม่ต้องทำหน้า
ทำหน้า มันต้องฝึกฝนทำการบ้านเยอะๆครับผม
เออหลายคนอาจ
เหมือนนับศูนย์ใหม่เหมือนกันภาพยนตร์
เออคนอาจจะคาดหวังแต่กับซีรีส์ด้วยเรายังไงครับ เออ
คาดหวังไหมตัวเราก็คาดหวังครับผมก็ไม่กดดันตัวเองก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับผมใช่ถ่ายทอดในตัวละครในฉบับแบบ
อ๋อ
ZeePruk ออกมาให้ทุกคนได้ดูแบบว่าสนุกและ enjoy มากที่สุด
เออ อ่าล่าสุดเหมือนหนูไอจีสองจุดสี่ล้านแล้วก็ขึ้นเทรนด์ด้วยเจก็ให้กำลังใจไอจี cover ของหนู
อ๋ออุ้ยหนูติดเทรนด์ตลอดจริงๆ
เออ เออติดเทรนด์ตลอดเลย
ใช่ติดเทรนด์ตลอดวันนี้ก็ติดเทรนด์ต้องขอบคุณแบบซนซนชันชัยนะทุกคนครับผมน่ารักมากซึ่ง
ติดเทรนด์ด้วย เออ
ทุกคนเก่งจริงนะเอาจริงทุกคนแบบซนๆแบบเก่งมากจริงๆที่แบบว่าช่วยดันเทรนด์ว่าตัวหนูตัวเฮียหรือว่าซีหนูนิวเองครับผม
อืม อืมเราที่ซีก็ให้กำลังใจหนูในการให้อะไรต่างๆ
ใช่ ให้กำลังถึงถึงถึงไม่มีอะไรสำคัญก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้วครับผมแต่รู้สึกว่าในการที่ทุกคนเล่นเทรนมันก็เป็นหนึ่งกำลังใจให้เรารู้สึกว่าเออมีคนแบบให้กำลังใจเราแล้วก็ happy
อืม
มีคนสนับสนุนเรามีคน
พลัง
support เรา
ก็อะไรของของผู้สูงอายุอยู่ตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
จริงน่ารักมากเอาจริงจริงแบบต้องขอบคุณแบบซนๆทุกคนที่แบบเล่นเทรนทุกวันลูกค้าเห็นอะไรเงี้ยแบบ
อืม
ถ้าพูดตามตรงแบบก็ทำให้ engagement ซีนุนิวแบบ up ขึ้นมาอะไรเงี้ยทุกคนแบบเก่งมากครับผมละเอียดละอ่อนบางทีเรื่องราวที่เราไม่ได้รู้แต่แฟนคลับรู้แล้วช่วยกันมันเป็นอะไรที่
อืม
ดีใจรู้สึกตื้นตันในความรู้สึกที่ เขายอมสละเวลาบางทีบางอย่างเขาไม่ได้อะไรเลยแต่แบบเขาแบบให้เรามาแล้วแบบให้เรามีความสุขมีงานทุกวันนี้แล้วเจอกันทุกวันนี้อะไรเงี้ยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เขาทุกคน
เอา อัปเดตเรื่องเรา
ชวนเชิญชวนประชาชนเลือกตั้ง
เลือก อืม
ชวนเชิญเลือกตั้ง
เลือกตั้งวันที่
ครับผม
นี้นะครับ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยววันที่สิบสี่ก็จะกลับเชียงรายครับผมไปเลือกตั้งนะครับผมก็เดี๋ยวทุกคนไม่นอนหลับทับสิทธิ์นะครับผมแล้วก็เลือกในสิ่งที่คุณชอบแล้วก็อัพประเทศชาติให้ดีขึ้นครับผมสามารถเลือกได้ครับ อย่าลืมไปเลือกตั้งกันเยอะนะครับ
โอเคเนาะทุกคนโอเคขอบคุณพี่ซีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่มีอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอก
ว่า
มีอีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกครับผมมีเรื่องเซอร์ไพรส์ทุกคน
อ่า
รู้สึกเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากแล้วก็รู้สึกว่า
อ่า
เป็นสิ่งที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนแต่จะบอกทุกคนว่าในปลาย ปีนี้ครับผมก็จะมีได้มีโอกาสเดินพรมแดงของซีนุนิวครับผม ใช่
คือที่ที่ไหนอะไรยังไงครับพี่ซี
ณที่ต่างประเทศครับผมที่ต่างประเทศเป็นงานที่เรารู้สึกรอคอยมานานรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเดี๋ยวก็ดูกันว่าเป็นงานอะไรก็อยากฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วย คนซนทุกคนเป็นกำลังใจด้วย
อันนี้คือ คือเตรียมพร้อมเพื่อที่จะแบบเอองานนี้แสดงว่ายิ่งใหญ่เลย
มีคุยมีคุยแล้วครับผมใช่ครับ ประมาณปลายปี
ปลายปีเออ
ใช่ก็ฝากด้วยฮะก็จะเป็นครั้งแรกของซีนุนิวที่อ่า go inter แบบ พรมแดง
อืมอืมอืม
ใช่
โอเคขอบคุณพี่ซีครับครับขอบคุณครับมา
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเลย